เอาละเวลานี้หาครูใหญ่ได้แล้ว ความจริงครูใหญ่ท่านนอนอยู่ใกล้ๆแต่ผมมองไม่เห็นเอง สำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจฟัง เวทนานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน ผมจะขอนำมาพระพุทธพจน์บทพระบาลีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส มาแปลออกเป็นภาษาไทย ถ้าแปลในปัจจุบันสำนวนมันไม่เพราะก็ขออภัยด้วย มิฉะนั้นเดี๋ยวก็จะหาว่าผมสร้างธรรมะมาสอนเอง ท่านกล่าวว่ากถัญจะภิกขเวภิกขุซึ่งแปลเป็นใจความมาดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อย่างไรภิกขุ ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นเวทนาคือความเสวยอารมณ์ คำว่าเวทนาเนี่ยก็ได้แก่อารมณ์ที่เราเข้าไปสัมผัส แล้วตามพระบาลีท่านเรียกว่าเสวยอารมณ์ ในเวลา ก็คือว่าเสวยอารมณ์ในเวทนานั้นอยู่เนืองๆท่านกล่าวว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ เมื่อเสวยสุขเวทนาก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยสุขเวทนา เมื่อเสวยทุกขเวทนาก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยทุกขเวทนา เมื่อเสวยอทุกขมสุขเวทนาคือไม่สุขไม่ทุกข์ ก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราเสวยอทุกขมสุขเวทนาคือไม่มีสุขไม่มีทุกข์มันเฉยๆใจมันว่างๆสบายๆหรือเมื่อเสวยสุขเวทนาที่มีอมิตรคือเจือไว้ด้วยกามคุณ ก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราเสวยสุขเวทนาที่เจือไปด้วยอมิตรคือกามคุณ หรือเมื่อเสวยสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตรคือที่ไม่เจือไปด้วยกามคุณ ก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตร หรือเมื่อเสวย สุขเมื่อเสวยทุกขเวทนาที่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยทุกขเวทนาที่มีอมิตร หรือเมื่อเสวยทุกขเวทนาที่ไม่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยทุกขเวทนาที่ไม่มีอมิตร หรือว่าเสวยทุกขเวทนาอทุกขเวทนา ที่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยอทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาที่มีอมิตร อทุกขมสุขที่หมายความว่าไม่ทุกข์ไม่สุข หรือว่าเสวยอทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยอทุกขมสุข เวทนาที่ไม่มีอมิตรดังนี้ภิกษุย่อมพิจารณา เห็นเวทนาภายในบ้าง ย่อมพิจารณาเห็น เวทนาภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นเวทนาทั้งภายในและภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในเวทนาบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในเวทนาบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือทั้งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในเวทนาบ้าง ก็หรือสติว่ามีเวทนานี้มีอยู่ เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะภายในแก่เธอ แต่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่อาศัยสักแต่ว่าเป็นที่ระลึก เราย่อมไม่ติดอะไรอะไรทั้งหมดในโลกด้วยดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอย่อมพิจารณาเวทนาในเวทนาเนืองๆดูอย่างนี้ นี่ผมเอามาอ่านให้ฟังเพราะเป็นการป้องกัน ที่จะหาว่าผมสร้างธรรมะขึ้นมาสอนซะเอง จะกลายเป็นว่าเว้ยเขาลือกันนะ ว่าเวลานี้ผมกลายเป็นพระพุทธเจ้าไปอีกองค์แล้วเขาลือกัน ว่าสร้างธรรมะขึ้นมาสอนด้วยความจริงนี่ไม่ใช่เข้าใจพลาด ธรรมะใดๆที่สอนท่านก็นำมาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผมไม่ใช่สัพพัญญู แล้วมานั่งพิจารณาคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าเมื่อเสวยสุขเวทนาก็รู้ชัดว่าเสวยสุขเวทนา เมื่อเสวยทุกขเวทนาก็รู้ชัดว่าเสวยทุกขเวทนา หรือว่าเราไม่มีความสุขก็ไม่มีความทุกข์ก็ไม่มีก็รู้ชัดว่าเวลานี้มันเฉยๆไม่มีทั้งความสุขแต่ความทุกข์ ตอนนี้เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มาพิจารณาถึงอารมณ์ที่เราสัมผัส เวทนาเนี่ยเกิดขึ้นได้จากการสัมผัสเป็นสำคัญ เวลานี้เรามีสุขหรือว่าเวลานี้เรามีทุกข์ หรือว่าเวลานี้เราไม่มีสุขไม่มีทุกข์มีอารมณ์สบายสบาย อารมณ์สบายสบายนี่เขาเรียกอุเบกขาลม อารมณ์ไม่เกาะหน้าอารมณ์ไม่เกาะสุขอารมณ์ไม่เกาะทุกข์ มีจิตเป็นจิตที่มีความสุขมีอารมณ์ว่าง คำว่าว่างในที่นี้คือว่างทั้งกุศลธรรมและว่างทั้งอกุศลธรรม คำว่ากุศลเป็นจุดที่เกาะไม่มีสำหรับจิต หรืออกุศลที่เกาะไม่มีสำหรับจิตเป็นจิตที่มีอารมณ์เป็นสุขอย่างยิ่ง อารมณ์ตอนนี้เป็นอารมณ์ที่เราต้องการ อย่างที่ท่านทั้งหลายเจริญพระกรรมฐานจุดใดจุดหนึ่ง จิตไปเกาะภาพแสงสีบ้าง จิตไปเกาะอารมณ์อะไรต่ออะไรบ้างอันนี้คือถือว่ายังไม่ดีจิตจะมีความวุ่นอยู่ แต่ว่าจิตมีความเฉยๆมีความสุขเยือกเย็นอันนี้จิตดวงนี้เราต้องการ นี่การที่เสวยสุขและเสวยทุกข์มันยังเป็นโลกีวิสัย ยังไม่ชื่อว่าเป็นจุดความดีเป็นจุดความเด่นในพระพุทธศาสนา นี่มาดูต่อไปท่านกล่าวว่าเมื่อเสวยอทุกขมสุขคือไม่สุขไม่ทุกข์ก็รู้ชัดว่าเราเสวยไม่สุขไม่ทุกข์ นี่ต่อไปท่านกล่าวว่าหรือว่าเสวยสุขเวทนาที่มีอมิตรคือเจือไปด้วยกามคุณก็รู้ชัดว่า เสวยสุขเวทนาที่มีอมิตรเป็นสำคัญ คำว่าเวทนาแปลว่าเสวยอารมณ์อารมณ์ที่มีความสุข ความสุขที่มันเกิดขึ้นกับใจก็ได้แก่สิ่งของที่เรามีอยู่ หรือว่าคนหรือว่าสัตว์ คำว่าอมิตรเนี่ยต้องมีเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาเป็นวัตถุ เป็นวัตถุที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม ถ้าเราได้มาเรามีความดีใจในเรื่องนี้ ว่าสิ่งนี้ที่เราปรารถนาเราได้แล้วอย่างนี้เรียกว่าสุขเวทนาที่เจือไปด้วยอมิตรคือกามคุณ เป็นของไม่ดีนะครับขอบอกไปเลย ถ้าเรามีความดีใจเพราะได้ของที่เป็นอมิตรได้ของก็มาที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม เรายึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรานี่มันเป็นของไม่ดีนะครับ ให้พยายามพิจารณาให้รู้ว่าเวลานี้นะจิตของเราไปเกิดร่วกับกามคุณหรือเปล่า เมื่อมารู้แล้วก็ต้องหาทางละ กามคุณไม่ได้หมายถึงผู้หญิงหรือไม่ได้หมายถึงผู้ชายเสมอไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสมบัติของโลกที่เราได้มามันเป็นวัตถุชื่อว่าเป็นเรื่องของกามคุณกามะแปลว่าความใคร่ คือเป็นรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสตามที่ประสงค์ด้วยอำนาจของกาม สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ดีถ้ารู้สึกว่าเวทนามันเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็ต้องหาทางตัด ตัดสินด้วยอสุภกรรมฐาน ในนี้ไม่มีสินะ ก็ต้องตัดสินด้วยอำนาจหนึ่งปฏิกูลสัญญา หรือว่าธาตุสี่ หรือว่านวสีเก้า ย้อนหลังเข้าไปตามที่เราเรียนมาแล้ว ว่ากามคุณมันเกิดขึ้นเพราะเรามีความหลงไหลใฝ่ฝันผิดคิดว่าของสกปรกเป็นของสะอาด คิดว่าของที่มันไม่เที่ยงเป็นของเที่ยง คิดว่าเป็นของที่จะต้องสลายตัวคิดว่ามันจะไม่สลายตัว นี่เป็นอารมณ์ผิดเราก็เลยใช้ทั้งสมถะและวิปัสสนาเข้าประหัตประหารเสียทันที นี่หมายความรู้เวทนาที่เกิดในอารมณ์ จนกระทั่งอารมณ์ของเราไม่เกาะในกามคุณนั้นมีความรังเกียจในกามคุณ เรียกว่านิพพิทาญาณ เมื่อจิตเข้าถึงสังขารุเปกขาญาณมีอารมณ์วางเฉยไม่เนื่องในกามคุณทั้งหมด อย่างนี้ถ้าจิตเกิดขึ้นอย่างนี้ใช้อย่างนี้นะครับอารมณ์นี่พูดถึงอารมณ์ไม่ใช่จิต อารมณ์มันก็มาจากจิต แต่ว่าด้านจิตท่านว่าไว้อันหนึ่งที่จะไปซ้ำกัน ท่านว่าต่อไปรู้ว่าเสวยสุขเวทนาที่ไม่มีวิไม่มีมิตรคือไม่เจือด้วยกามคุณ ก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราเสวยสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตร นี่สุขเวทนาที่ไม่มีอมิตรเป็นยังไง ที่ไม่เจือด้วยกามคุณ ก็ได้แก่อารมณ์ที่เราพอใจอยู่ใน ศีล อารมณ์ที่เราพอใจอยู่ในสมาธิ อารมณ์ที่เราพอใจอยู่ในวิปัสสนาญาณ นี่อย่างหนึ่งสูงไปนิดไหมครับ ถ้าสูงไปก็ลดมาหน่อยหนึ่งอารมณ์ที่เรามีความพอใจอยู่ในจรณะทั้ง15ประการ เราจะทำดีครบถ้วนถึงเต็มระดับหรือไม่ก็ตามแต่ก็ยังทำอยู่ เมื่อขึ้นชื่อว่าจิตของเราน้อมเข้าสู่ในธรรมที่องค์สมเด็จพระบรมครูมีความต้องการ หรือว่าจิตของเราตั้งมั่นอยู่ในพรหมวิหารสี่ จิตก็มีความสุขที่ไม่เจือไปด้วยกามคุณ หรือว่าจิตของเรามีกำลังใหญ่คือทรงอิทธิบาททั้งสี่ประการประหัตประหารความชั่วให้พ้นไปจากจิต ถึงแม้ว่าจะพ้นไปไม่นานเพียงแค่กตาทังกับประหารแค่ชั่วคราวก็ยังมีคุณมีประโยชน์ที่ว่าจิตมีความสุข สุขที่ไม่เจือปนไปด้วยอมิตรคือกามคุณ ท่านกล่าวต่อไปว่าหรือว่าสุข หรือเมื่อเสวย ทุกขเวทนา ที่มีอมิตรก็รู้ชัดอยู่ว่าเวลานี้เสวยทุกขเวทนาที่มีอมิตร ให้ทุกขเวทนาที่มีอมิตรนี่หมายความว่าของที่เราได้มาคนที่เราได้มาสัตว์ที่เราได้มา เราได้มาที่แรกพอเข้ามาแล้วมันก็เกิดความเดือดร้อน ต้องปกครองกันต้องเอาอกเอาใจกันต้องระมัดระวังรักษาวัตถุทุกอย่างแม้แต่คน ยิ่งคนหรือสัตว์มีความร้ายแรงมากเพราะต่างคนต่างมีความคิด ถ้าเราได้คนที่มีความเห็นผิดไม่เคารพต่อระเบียบวินัย ศีลสมาธิปัญญาความหนักใจมันก็จะเกิดขึ้น อย่างนี้เราก็ต้องถือว่าเป็นกฎธรรมดา คนเกิดมาในโลกแล้วที่จะหนีอาการอย่างนี้ไปให้มันพ้นมันหนีไม่ได้เพราะไม่เกิดมาเป็นคนมันก็ต้องอยู่กับคน เกิดมาเป็นคนแดนของคนมันมีสัตว์มันก็ต้องอยู่กับสัตว์ด้วย เกิดมาเป็นคนมันเป็นแดนของวัตถุก็ต้องอยู่กับวัตถุเราจะหนีมันไม่ได้ ในเมื่อทุกประเภทนี้เกิดขึ้นเราก็หวนกำลังใจเข้ามาคิดว่าการทรงชีวิตอยู่นี่ไม่นาน ไม่ช้านานเท่าไรชีวิตของเราก็จะบรรลัยคือพินาศไปจมไปในดิน ในเมื่อมีเวทนาเกิดขึ้นโดยอามิสประเภทนี้เราก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาถ้าสิ่งใดที่เราควรจะรักษาไว้ได้ก็รักษาไว้ ถ้ามันเป็นปัจจัยเกิดทุกข์มากขึ้นก็กำจัดมันไปเสีย ถ้าเป็นวัตถุก็โยนทิ้งเป็นคนหรือสัตว์ก็เลิกคบ เป็นอันว่าเราหาทางหลีกหาทางเลี่ยงให้พ้นจากอารมณ์ทุกข์หนักที่มันไม่ควรจะทุกข์เกินไป แต่ว่าถึงกระไรก็ดีถ้าการปกครองคนเมื่อกูอยู่คนคนอยู่ด้วยกันหมู่มาก หรือว่าเรามีวัตถุเป็นสมบัติมันก็มีอารมณ์ทุกข์เป็นของธรรมดา ทั้งนี้ก็เว้นไว้แต่อารมณ์ของพระอรหันต์เท่านั้นที่ท่านไม่มีความทุกข์ ท่านถือว่าสภาวะของโลกปกติมันเป็นอย่างนี้ ท่านก็ใช้อุเบกขาญาณและสังขารุเบกขาญาณเข้าครอบงำตัดความพอใจในวัตถุทั้งหลายต่างๆเสียถือว่าเป็นอารมณ์ปกติ มันมีมาก็มีไม่มีก็แล้วไป แต่ว่าถ้าคนไม่ดีนะพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่เอาไว้ สำนักของท่านอย่างท่านพระวักกลิไม่สนใจในพระธรรมวินัย พอใจในความสวยสดงดงามขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ทรงไล่ออกจากสำนัก อย่างพระชนะเป็นคู่ทุกคู่ยากกันมาตั้งแต่ก่อนบวช เป็นสหชาติในเมื่อไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ก็ทรงสั่งให้สงฆ์ลงพรหมทัณฑ์คือไม่คบหาสมาคมด้วย อย่าไปหาใครก็ห้ามไม่อย่าไปพูดด้วย เมื่อเลวแล้วจึงจะคบถ้าเขาดีแล้วจึงคบ นี่เรานี่ก็เหมือนกันในเมื่อไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่มีชีวิตก็ดีไม่มีชีวิตก็ดี ถ้ามันเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์มากเกินไปแล้วก็เหวี่ยงมันทิ้งไปเสียอย่าไปสนใจอย่าไปอะไรในมัน ถ้าขืนไปอะไรในมันเข้ามันก็จะทำให้เราต้องตกไปสู่อบายภูมิ หรือว่าเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะยังอย่าเข้าไปยึดถือ เมื่อหมดได้กล่าวต่อไปว่าหรือเมื่อเสวยสุขเวทนาที่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราเสวยสุขเวทุกขเวทนานะไม่ใช่เสวยทุกข์ ให้ทุกข์ว่าไปแล้ว หรือว่าต่อไปอีกว่าหรือว่าเสวย ทุกขเวทนาที่ไม่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าเสวยทุกขเวทนาที่ไม่มีอมิตร ทุกขเวทนาที่ไม่มีอมิตรก็ได้แก่อารมณ์วิตก คิดว่าวันพรุ่งนี้จะมีกินไหม วันพรุ่งนี้เจ้าหนี้จะมาทวงไหม วันพรุ่งนี้จะมีอันตรายมาถึงเราหรือไม่ แล้วเวลานี้ใครเขาจองล้างจองผลาญกันบ้าง เราจะมีสภาพภาวะเป็นยังไงวิตกถึงลูกวิตกถึงหลาน ที่อยู่ห่างไกลจะมีความสุขหรือความทุกข์ ในเวลานั้นไม่มีของอยู่ข้างหน้าแต่นั่งนึกไปเอง ถ้าอารมณ์นั่งนึกขึ้นมาอย่างนี้ก็ต้องถือว่าเรื่องธรรมดาอย่างนี้อย่าสนใจเพื่อประโยชน์อะไร มันจะมีหรือไม่มีมันจะสุขหรือมันจะทุกข์มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราแก้ไขไม่ได้ ถ้าสิ่งใดถ้าเป็นกฎของกรรมเราก็ไม่สนใจ เราเองเราก็ไม่สนใจในขันธ์ห้าคือร่างกายของเราเหมือนกัน เราก็ไม่สนใจในโลกธรรมทั้ง8ประการมันจะสุขมันจะทุกข์ก็ช่างหัวมันเราเกิดประเดี๋ยวเดียวก็ตายตายแล้วก็แล้วกันไป คำว่าแล้วกันไปก็หมายความว่าเราก็ไม่ติดใจในขันธ์ห้าต่อไปปล่อยให้มันตายตายแล้วก็เลิกกันคือชื่อว่าขันธ์ห้าประเภทนี้ไม่มี ทำจิตให้สบายถือว่าเวลานี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็ยังไม่แก้ แต่เตรียมจิตไว้แก้คือว่าความวางเฉยในเมื่อกฎของกรรมเกิดขึ้น ฟังกันต่อไปท่านกล่าวว่าหรือเมื่อเสวยอทุกขมสุขเวทนา ที่มีอมิตร ก็รู้ชัดว่าเสวยอทุกขมสุขเวทนาที่มีอมิตร เขาอทุกขมสุขหมายความว่าทั้งไม่สุขแล้วก็ทั้งไม่ทุกข์ อารมณ์มันสบายๆที่มีอมิตรหมายความว่ายังไง หมายความสมมติว่าเราเป็นนักเจริญกสิณจับภาพกสิณขึ้น หรือว่าเราเป็นนักเจริญพุทธานุสติกรรมฐานจับภาพพระพุทธรูปขึ้น เมื่อภาพนั้นปรากฏชัดอารมณ์จิตมีความสุข คืออารมณ์จิตเป็นฌาน อารมณ์จิตก็ทรงตัวมันก็มีความสุขแต่ว่ามีอมิตรเป็นเครื่องเกาะก็ได้เกิดรูปของกสิณ หรือว่ารูปของพระพุทธรูปเป็นต้น อย่างนี้เรียกว่าเสวยอทุกขมสุขเวทนาที่ไม่มีที่มีอมิตร ท่านกล่าวต่อไปว่าหรือว่าเมื่อเสวยอทุกขมสุขเวทนา ที่ไม่มีอมิตร ก็รู้ชัดว่าเสวยอทุกขมสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตร อันนี้ก็ได้แก่วิปัสสนาญาณ ว่าเราไม่สุขเราไม่ทุกข์เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่มีอารมณ์ใจยึดถืออะไรทั้งหมดในโลก คือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เราเรียกกันว่าเราและของเรา เราถือกันนักกันหนาว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่มีความสำคัญที่สุดคือร่างกายเป็นเรารักยิ่ง ตอนนี้เราก็พิจารณาว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา เรื่องร่างกายเป็นที่อาศัยของจิตชั่วคราวเราสักแต่ว่าอาศัยมันเท่านั้น ย้อนเข้าไปหาในตอนต้นว่าร่างกายมีอะไรบ้างคือหนึ่งปฏิกูลอาการ32เต็มด้วยความสกปรก ธาตุสี่ร่างกายมีธาตุนั้นน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟประชุมกันชั่วคราวเท่านั้น แล้วมันก็เสื่อมโทรมเป็นปกติธาตุสี่มีสภาพเป็นซากศพในป่าช้าร่างกายนี้มีสภาพเป็นซากศพในป่าช้า มันเป็นของน่าเกลียดมันเป็นของน่ากลัวเราไม่พึงปรารถนาในมัน เราจะตัดภาระมันเสียโดยเราไม่ยึดถือว่ามันว่าเป็นเราเป็นของเรา คิดว่าร่างกายนี้เมื่อมันสลายตัวไปแล้วเมื่อไรก็ช่างมันมันจะมีความสุขมันจะมีความทุกข์ตามสภาพของมันก็ช่างมัน สิ่งใดที่แก้ไขได้ก็แก้ไขแก้ไขไม่ได้ก็ไม่แก้ไข ทั้งกำลังใจให้เป็นสุขทั้งกำลังใจให้มีความเบื่อหน่ายว่าร่างกายสกปรกมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันจะต้องสลายตัวไปในที่สุด มันไม่ใช่เป็นที่พึ่งที่พำนักของเรา ท่านกล่าวต่อไปว่าดังนี้ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นเวทนา ในเวทนาคือภายในบ้าง ในเวทนาในภายในก็หมายความว่าพิจารณาเห็นเวทนาในกายของเรานะในจิตใจของเรา ว่าเวทนาอย่างนี้มันเป็นธรรมดาของบุคคลที่ทรงขันธ์ห้าจะต้องประสบเราไม่มีความพอใจในขันธ์ห้าเวทนาจะได้ไม่มี เมื่อได้กล่าวต่อไปว่าย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาเป็นไปภายนอกบ้าง นั่นก็พิจารณาว่าเมื่อเรามีความรู้สึกทุกอย่างนี้สุขอย่างนี้ มีอารมณ์กลุ้มอย่างนี้ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกับเรา เป็นอันว่าเราก็ดีเขาก็ดีไม่มีใครมีความสุขเป็นคนที่ประกอบไปด้วยความทุกข์ถ้าเกาะขันธ์ห้า เพราะว่าทุกข์ในด้านของอริยสัจถ้ายังหลงไหลใฝ่ฝันอยู่ในขันธ์ห้าเพียงใดเราก็ต้องมีความทุกข์อยู่เสมอ เขาก็มีสภาพเช่นเดียวกับเราจะสนใจอะไรกับสำหรับเราหรือเขา ข้อต่อไปท่านกล่าวว่าย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งภายในบ้างทั้งภายนอกบ้าง คือมีความรู้สึกว่าเรากับเขาคนภายนอกมีเวทนาอย่างนี้เหมือนกัน ต่างคนที่เกิดมาแล้วต่างคนต่างไม่มีความสุขทุกคนแบกทุกข์อยู่วันยังค่ำคืนยังรุ่ง มันจะมีความดีอะไรสำหรับการเกิด ท่านกล่าวตัวว่าย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นเป็นภายในบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปบ้าง นี่หมายความว่าเวทนานี่มันไม่ทรงตัว เดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวมันก็ว่างจากอารมณ์ไม่เกาะสุขไม่เกาะทุกข์ มันไม่มีสภาพ <coughs> มันไม่มีสภาพจีรังยั่งยืนอะไรให้ปรากฏ หน้าต่อไปองค์สมเด็จพระบรมสุคตก็กล่าวว่าหรือก็สติคือนึกว่าเวทนามีอยู่ เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้น มีหมายความเวทนาใดๆก็ตามที่มันจะเป็นสุขหรือมันจะเป็นทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์ เพราะอารมณ์ของปุถุชนนั้นที่มาตั้งอยู่คือมันทรงอยู่เฉพาะหน้าเราไม่ใช่ตั้งอยู่ข้างหน้าความจริงมันตั้งอยู่ในใจ หน้าคือหน้าใจ ท่านบอกว่าให้พิจารณาเพียงว่าสักแต่ว่าเป็นที่รู้เท่านั้น คือว่ารู้ว่าเวลานี้มันสุขรู้ว่าเวลานี้มันทุกข์หรือว่าเวลานี้ไม่สุขไม่ทุกข์ มันมีความสุขเพราะอาศัยอมิตรคือกามคุณหรือว่ามีความสุขเพราะไม่อาศัยอมิตร มีความทุกข์หรือมีเพราะอาศัยอมิตรหรือมีความทุกข์ที่ไม่อาศัยอมิตร เราจะไม่ยึดถือมันเป็นสาระเป็นแก่นสารไม่ถือว่าสาระว่ามีความสำคัญ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเวทนาทั้งสามประการที่เราจะต้องทิ้งเราต้องการคือพระนิพพาน ต่อไปองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงตรัสว่าเธอย่อมไม่ยึดถืออะไรๆในโลกด้วย คือไม่ยึดถือในเวทนาด้วย และก็ไม่ยึดถืออะไรๆทั้งหมดในโลกด้วยดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาเนืองๆอยู่อย่างนี้ นี่หมายความว่าในเมื่อเราไม่ยึดไม่ถืออะไรทั้งหมดเวทนาที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ใช้คำว่าช่างมัน คำว่าช่างมันคือเราไม่สนใจ และก็ไม่ยึดถือเมื่อไม่ยึดถือเวทนาแล้วก็ไม่ยึดถือทุกอย่างในโลกจะเป็นคนก็ดีจะเป็นสัตว์ก็ดี จะเป็นวัตถุก็ดีเราไม่มีความรู้สึกว่ามันเป็นเราเป็นของเรา ถ้าอารมณ์ปล่อยอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทราบหรือเปล่า พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนในด้านสมถะในเบื้องต้น ถ้าตอนท้ายสอนในด้านวิปัสสนาญาณใช้อารมณ์ละใช้อารมณ์ปล่อยเป็นอารมณ์ของพระนิพพาน คือว่าจิตเราไม่เกาะในเวทนาที่เป็นสุขเป็นทุกข์ แล้วก็ไม่เกาะเวทนาที่ไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่เกาะเวทนาที่มีอมิตรหรือไม่มีอมิตรแล้วก็ไม่เกาะทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ถ้าอารมณ์ทรงตัวอย่างนี้ได้นั่นคือเป็นสภาวะของพระอรหันต์ อรบรรดาพโยคาวจรหลายคำแนะนำกันสำหรับในเรื่องมหาสติปัฏฐานสูตร ในเวทนานุปัสสนามหาสติปัฏฐานสำหรับคืนนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลายจงปฏิบัติด้วยจริยาคือ ว่า จริยาตามที่ท่านต้องการหมายความอิริยาบถที่ท่านต้องการจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินเป็นจงกรมก็ได้ จนกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี